ครับวันนี้ สามสิบ กันยา สองห้าหกสาม นะครับ ช่วงเช้า เก้าโมงเช้านะครับ เรามีนัดหมาย ที่จะไปร่วมงานวันที่คุณครูคนหนึ่งท่านจากเราไปนะครับ ท่านเกษียณราชการ ครับช่วงแรกนะครับก็จะเป็นพิธีบายศรีสู่ขวัญนะครับ ครับทั้งผู้ปกครองนะครับ ทั้งลูกศิษย์ลูกหาของคุณครูก็มากันมากหน้าหลายตานะครับ
อ่ามันตื้นตันเนาะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณครับก่อนอื่นต้องขอบพระคุณ
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนุนคานะครับ
ท่านผู้ปกครอง ท่านผู้มีเกียรติและพี่น้องชาวบ้านโนนขาบ้านโนนยางนะครับ
ท่านพยุงศักดิ์พลภัยนะครับ
ที่ได้มาร่วมแสดงมุทิตาจิต กับคุณครูพูนทรัพย์ทองหมื่นในวันนี้ ความจริงคุณครูพูนทรัพย์ทองหมื่นท่านมี ลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับเพราะว่าท่านมาบรรจุโรงเรียนบ้านโนนขาเราเป็นโรงเรียนแรกและก็เป็นโรงเรียนเดียวตั้งแต่ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่เนาะ
เป็นครูคนเดียวนะครับที่ ตั้งแต่เริ่มบรรจุมาอยู่จนเกษียณ ณโรงเรียนแห่งเดียวนะครับไม่ได้ย้าย
ครับยี่สิบสี่มาถึงวันนี้ก็สามสิบเก้าปี
ไป ที่อื่นเลยนะครับ นี่คือการรำบายสีนะครับของนักเรียนโรงเรียนบ้านโนนข่าโนนยางนะครับ
ของคุณครูติ๋มของเรานะครับคุณครูบุญทรัพย์นี่ไม่เรียกแล้วนะจะเรียกคุณครูติ๋มแล้วนะครับ
ครับหลังจากนั้นนะครับก็เป็นพิธีมอบของขวัญของที่ระลึกจากคณะครูนะครับ
ต่อไป
ที่อยู่ด้วยกันมาเนิ่นนานแล้วก็ จะได้จากกันไปในวันนี้นะครับ
คุณครู
ครับสามสิบเก้าปีนะครับที่คุณครูพูนทรัพย์ทองหมื่น ท่านได้อยู่หน้าที่โรงเรียนบ้านขานุนยางแห่งนี้นะครับ หายากนะครับครูที่จะอยู่ ที่โรงเรียนเดียวตลอดช่วงชีวิต ก่อนที่จะเกษียณนะครับ นี่ถือว่าเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพและคุณค่าของชาตินะครับและของโรงเรียนด้วย
นะคะ วันนี้มีความยินดีที่น้องสาวคนนี้ ถึงฝั่งแล้วค่ะ
ถ้าท่านไม่ดีจริงนะครับคุณครูพูนทรัพย์
อยู่กันมาตั้งแต่ปี
คงไม่อยู่หน้าที่โรงเรียน
ติ๋มนี่อยู่ปีสองสี่พี่แอ๋วย้ายมาปีสองห้า
บ้านขานุนยางแห่งนี้แห่งเดียวจนเกษียณอายุราชการของท่าน
อายุมากกว่าก็เลยไปก่อน
ในวันนี้นะครับ
ถ้าจะพูดไปคนนี้ก็เป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนบ้านโนนขานะคะ ก็มีความยินดีที่น้องได้ประสบผลสำเร็จในการรับราชการนะคะ ก็ขอฝากกับน้องๆทุกคนที่ เป็นข้าราชการครูที่โรงเรียนบ้านโนนขาก็ให้เดินถึงฝั่งเหมือนพี่สองคนนะคะนะคะ ก็ฝากไว้ค่ะ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนข่าโนนยางและคณะคุณครู นักเรียนผู้ปกครองนะชาวบ้านโนนข่านะคะที่รักและเคารพทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นขออ่านโพยหน่อยนะคะ ท่องมาเบิดคืนอยู่แต่ก็ยานจำไม่ได้นะ
ครับตอนที่คุณครูมาใหม่ๆนะครับ ท่านเป็น คุณครูที่บรรจุมาใหม่ๆท่านสวยมากนะครับ แม้แต่ทุกวันนี้อาจารย์พูนทรัพย์คุณครูพูนทรัพย์ของเรา ก็ยังสวยอยู่นะครับในวัย
ดิฉันรู้สึกนะคะ
หกสิบปีนะครับ
ภาคภูมิใจนะคะที่ได้มานะคะร่วม เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนบ้านโนนคานะโนนยางในโรงเรียนนะคะ ในโรงเรียนน่ะ เป็นเวลาเกือบสี่สิบปีค่ะ รู้สึก รักและประทับใจนะคะแล้วก็ภูมิใจมากนะคะที่มาอยู่ได้ถึงสามสิบเก้าปีนะคะ เป็นสิ่งที่ภูมิใจที่สุดนะ นะคะแล้วก็ ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านนะคะที่ให้ความรักความเมตตานะคะและอีกหลายๆอย่างนะคะที่ได้รับจากโรงเรียนนี้นะคะถือว่าโรงเรียนนี้เป็นบ้านหลังที่สองนะคะ ระยะเวลาที่ทำงานที่เรามาทุกวันทุกวันจนคิดว่า โรงเรียนบ้านโนนขานี้เป็นบ้านหลังที่สองนะคะรู้สึกภูมิใจ นะคะแล้วก็เมื่อถึงเวลาแล้วก็ต้อง
หลังจากนั้นนะครับอาจารย์พูนทรัพย์ ท่านก็ขึ้นร้องเพลงนะครับ ซึ่งก็คงเป็นครั้งสุดท้ายนะครับที่จะได้เห็นท่านร้องเพลง ครับเมื่อเสร็จพิธีทางการนะครับลูกศิษย์ลูกหาและก็ผู้ปกครองนะครับ ก็ได้ขึ้นไปผลัดเปลี่ยนกันร้องเพลงนะครับ ครับก็ขอให้คุณครูพูนทรัพย์นะครับ ได้พักผ่อนนะครับหลังจากเกษียณอายุราชการไปแล้วนะครับ ครับก็ขอให้คุณครูนะครับมีแต่ความสดชื่นนะครับเหมือนกับรูปที่คุณครูถ่ายกับน้องสาวนะครับ อ๋อไม่ใช่นะครับลูกสาวนะครับลูกสาวแสนสวยของคุณครูนะครับ
Okay. Yeah.